ฝากกดติดตามกด Subscribe จะได้ไม่พลาดนิยายสนุกๆขอบคุณมากครับ บทที่ 3 เว่ยจงเสียน ไอรินเด็กฝึกงานกำลังยืนแจกใบปลิวที่หน้าร้านกาแฟเล็กๆซึ่งดัดแปลงมาจากรถตู้โฟล์กจอดเปิดร้านติดกับบริษัทสยามนิวติดป้ายฉลองเปิดร้านใหม่ลด 10% สักพักรถหรูแล่นตีวงโค้งมาจอดที่หน้าบริษัทคเชนลงจากรถ เขาหล่อมีออร่าเหมือนเจ้าชายในเทพนิยาย พวกผู้หญิงพากันส่งสายตาให้คเชนเหมือนฝูงปลาสวายตอดขนมปังเป็นภาพที่ชินตาทุกๆเช้าเสมอ เขาส่งยิ้มให้สาวๆทุกคนอย่างทั่วถึงและเดินอ้อมมาเปิดประตูรถให้นับดาว เชิญครับนางเอกคนสวยของผม แหมดาวเพิ่งจะเล่นละครแค่ 3-4 เรื่องดาวไม่อาจเอื้อมรับตำแหน่งนี้หรอกค่ะแค่ได้รับเชิญให้มาชมการทำงานของสยามนิวถึงสำนักงานใหญ่ดาวก็ปลื้มแล้วค่ะ คุณดาวอาจไม่รู้เมื่อคืนผมดูละครถึงฉากที่คุณจูบกับบดินทร์ผมก็รู้แล้วว่าความอิจฉามันเป็นยังไงคเชนยิ้มหวานคว้ามือนับดาวจะจูบแต่ใบปลิวร้านกาแฟปลิวมาแปะหน้า ไอรินร้องว้ายตายห่ารีบวิ่งมาขอโทษ ขอโทษด้วยค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ไอรินกล้ากลัวลมพัดแรงอีกวูบทำให้ใบปลิวทั้งปึกหลุดมือปลิวว่อนแปะเต็มตัวคเชนจะอ้าปากด่าใบปลิวอีกใบก็แปะปากเห็นชื่อร้าน Coffee Cup คเชนแกะใบปลิวออกจากหน้าหันไปเฉ่งใส่ไอริน ผมจำไม่ได้เลยนะว่าอนุญาตให้ใช้ที่ตรงนั้นทำร้านกาแฟเมื่อเดือนที่แล้วมันยังไม่มีเลยนี่ คือฉันติดต่อไปทางที่ตรงนั้นเป็นที่ของบริษัทผมไม่ว่าคุณจะโผล่มาตั้งร้านตรงนั้นด้วยวิธีอะไรแต่ผมไม่อนุญาต หวังว่าวันพรุ่งนี้ผมจะไม่เห็นร้านของคุณตั้งอยู่อีกนะ แต่ว่าฉันลงทุนไปตั้งเยอะแล้วนะคะ ช่วยไม่ได้เราไปกันเถอะครับคุณนับดาว ไอรินจ๋อยไล่เก็บใบปลิวบนพึมพำหน้าตาก็ดีใจดำอีหลี เจ้าของร้านกาแฟคนนี้คือแม่สาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เมื่อเดือนก่อนแม่หนูคนนี้หอบสมุดบัญชีมาพบพ่อตุ๊ที่บริษัท วิงวอนขอร้องขอเช่าที่ว่างหน้าบริษัท เปิดร้านกาแฟแอนด์เบเกอรี่ พอถามเหตุผล หนูอยากเป็นสะใภ้ท่านค่ะหนูชอบคุณคเชน พ่อตุ๊ถึงกับตกเก้าอี้ คือเจอคนมาเยอะรู้เลยว่าแม่หนูมันเอาจริงแต่ก็ไม่รู้จะไปได้สักกี่น้ำ เฮ้อ ไอรินหอบใบปลิวทั้งหมดไปทิ้งถังขยะ ท่าทางน่าสงสาร นับดาวเหลือบตามองไอรินแล้วไม่สนใจอีกส่วนคเชนไม่แม้แต่จะจำหรือว่าสนใจถามชื่อไอรินเลยด้วยซ้ำ นับดาวจึงเอ่ยถามลอยๆตอนอยู่ในลิฟต์ เธอน่ารักดีนะคะน่าแปลกจังที่คุณเชนไม่สนใจ สเปคของผมต้องสวยหวานสง่างามเหมือนเจ้าหญิงแบบคุณดาวต่างหากครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าลิปสติกของคุณดาวจะติดทนแค่ไหน อย่าค่ะทำตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมีคนเห็น ฮิ ไม่มีใครเห็นหรอกคนสวยของผมคเชนทำท่าจะจูบนับดาวในลิฟต์แต่ประตูลิฟต์เปิดออก คนที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์คือทรงพล ผู้บริหารหนุ่มฝีมือดีหน้าตาหล่อเหลาไม่แพ้คเชน สายตาของทรงพลน่าเกรงขาม ร่างกายสูงใหญ่แข็งแรงจนน่าอิจฉาคเชนคิดว่าพี่ชายคนนี้คงเกิดและเติบโตในฟิตเนส และสายตาของทรงพลก็กำลังมองตรงมาที่เขาคนเดียว โอปอเลขาสุดเนียบขยับแว่น ส่วนทรงพลเห็นฉากร้อนแรงในลิฟต์แล้วทำหน้าเรียบเฉยเพราะคนที่ยืนอยู่กับทรงพลเป็นลูกค้ารายสำคัญ ผมว่าเราไปเดินลงบันไดออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ ก็ดีครับคุณทรงพล โอปอผายมือเชิญทรงพลและลูกค้าให้ไปที่ลิฟต์อีกตัว เชิญทางนี้ค่ะท่าน อ๋อไม่เป็นไรครับเรากำลังจะออกไปแล้วว่าแต่อย่าถือสาผมเลยนะไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอครับคเชนถามขณะโอบไหล่นับดาวเดินออกมาจากลิฟต์ลูกค้ารายใหญ่จ้องหน้าคเชนตาเขม็งคเชนรู้ตัวเลยว่าทำพลาดแล้ว ซาซ่าเลขาส่วนตัวของคเชนนางเป็นเก้งคุณธรรมจึงรีบแทรกตัวออกมากู้หน้าเจ้านาย คือคุณเชนเพิ่งจะเรียนรู้งานที่นี่ได้ไม่ถึงเดือนซ่าจะแนะนำให้รู้จักนะครับนี่คือคุณปองศักดิ์เป็นสายส่งจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์และหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กในเครือสยามนิว ตัวเลขที่คุยกันครั้งก่อนมันอยู่ที่ ดิฉันเตรียมข้อมูลสรุปการประชุมครั้งก่อนมาเผื่อคุณเชนด้วยนี่ค่ะ ซาซ่าเม้มปากรู้สึกเสียหน้าเพราะโอปอเลขาของทรงพลเตรียมพร้อมกว่า ขอบคุณ อ๋อ คุณคือคุณปองศักดิ์ที่ผมทำโปรเจกต์ล่มไปหลายล้านเมื่ออาทิตย์ก่อนนั่นเหรอ ลูกค้าโมโหคเชนจนมุมปากกระตุก พ่อเป็นสิงโตดันมีลูกเป็นหมาผูบ้อ ลูกค้าด่าแล้วเดินโมโหออกไปเลยทรงพลเกาหัวซาซ่าป้องปากโอ้ my god ส่วนคเชนไม่เก็ตคำด่าเพราะไม่มีใครกล้าบอก แล้วผูบ้อมันแปลว่าอะไรล่ะ โอปอกระซิบตอบในใจ ผูบ้อก็แปลว่า yes แม่มึงไงคะ นายควรจะเข้ามาที่บริษัททุกวันนะคเชนไม่ใช่เดือนละครั้งเอกสารที่นายต้องเซ็นกองรอล้นเต็มโต๊ะแล้ว ฉันก็โผล่มาแล้วนี่ไงเรื่องภายในบริษัทก็ให้นายดูแลไปเถอะฉันไม่สนใจหรอก ไม่ได้นี่เป็นบริษัทของพ่อนาย พ่อฉันเขาร่วมลงทุนมาด้วยกันก็จริงแต่คนที่บริหารตัวจริงก็คือพ่อนายต่างหาก นายเป็นคนมีความสามารถนะ เลิกใช้ชีวิตประชดตัวเองสักที นายยังมีเวลาอีกตั้งเดือนกว่าจะถึงวันลงมติเลือกประธานคนใหม่ นายก็ตั้งใจเริ่มงานจริงๆจังๆได้แล้ว ทรงพลตบบ่ากระเชนแล้วส่งยิ้มทักทายให้นับดาวอย่างอบอุ่นก่อนจะเดินออกไป โอปอเดินติดตามไปด้วยพร้อมบริวารเป็นขบวน นับดาวมองตามหลัง รู้สึกประทับใจ คุณทรงพลหล่ออย่างกับพระเอกเกาหลีเลยค่ะยิ้มทีโลกสดใสคเชนหน้าบึ้งไม่ชอบใจที่นับดาวสนใจทรงพล หน้าโมโหจริงๆร้านกาแฟของไอรินเป็นร้านโอเพ่นแอร์ตกแต่งสไตล์อังกฤษ ในตู้แช่มีเบเกอรี่หน้าตาน่าทานอยู่เต็มไปหมด เครื่องชงกาแฟใหม่เอี่ยม ใช้กาแฟสด มีลูกค้านั่งในร้านแน่นเพราะร้านนี้เพิ่งเปิดร้านแถมทำเลดีอยู่หน้าบริษัทสยามนิว อิงอิงนั่งจิบกาแฟกับไอรินและซาซ่ามีขนมหวานเต็มโต๊ะ ว่าไงนะพี่เชนสั่งปิดร้านนี้งั้นเหรอวันก่อนนิมนต์พระมาสวดทำบุญน้ำมนต์ไม่ทันแห้งเลยโดนไล่ที่ซะแล้วอย่าไปยอมนะยายรินฉันอุตส่าห์ได้ค่าเช่าจากเธอเป็นค่าขนมว่าแต่พวกเธอลงทุนร้านนี้ไปเท่าไหร่ล่ะ ของฉัน100,000ค่ะอีดอก ของฉันก็100,000ของฉันอีก100,000อิงอิงทุบโต๊ะของบนโต๊ะสะเทือนลูกค้าในร้านสะดุ้งเฮือก เราจะยอมไม่ได้พี่เชนน่ะโลเลจะตายวันหนึ่งบอกอย่างอีกวันบอกอย่างไม่ต้องสนใจหรอกเธอมีสัญญาเช่าจากพ่อฉันโดยตรงไม่เห็นต้องไปกลัว ไม่ได้หรอกสัญญาท่านประธานตู้เซ็นก็จริงแต่ที่ตรงนี้เป็นชื่อคุณเชนฮะเวรกรรมงานเข้าแล้ว ขอโทษนะถ้าฉันไม่ดื้อจะมาเปิดร้านตรงนี้พวกเธอคงไม่ต้องวุ่นวาย เธอน่ะมันบ้าชอบใครไม่ชอบดันไปชอบพี่เชนขานั้นน่ะเชี่ยวชาญแต่เรื่องสืบพันธุ์จิ้มแล้วก็ทิ้งฉันเตือนเธอแล้วนะถ้าขืนเธอยัง ฮ่า นรกสูบเธอแน่ ก็แค่ทำข้าวกล่องไปให้พี่เชนกินก็พอมั้งอีดอกช่างฝันให้ฉันเอาไปให้ก็ได้ไม่เห็นต้องมาเปิดร้านให้วุ่นวายเลย มันไม่เหมือนกันฉันจะต้องทำให้คุณพี่คเชนเป็นคนเปิดประตูเข้ามานั่งในร้านแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆที่ฉันทำ จากนั้นเขาก็แปลกใจแล้วก็พูดว่าโอ้อร่อยจังเลยสาวสวยคนไหนทำอาหารจานนี้กันเนี่ย ฉันได้ทำอาหารมาหลายปีก็เพื่อวินาทีนั้นนั่นแหละ ซาซ่ามองหน้าอิงอิงปากเบะใส่ชะนีโลกสวย เธอน่ะเพ้อฝันตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะต้องติดอยู่ในความฝันซ้ำๆซากๆแบบนี้ไม่เบื่อบ้างหรือไง จะเบื่อหรือไม่เบื่อมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราฝันเรื่องอะไรไม่ใช่เหรอตอนนี้ฉันพร้อมจะทำตามความฝันแล้ว อิงอิงทุบโต๊ะสะเทือนคนในร้านสะดุ้งเฮือกอีกรอบ ไร้สาระตัดใจจากพี่ฉันไปซะเราเรียนด้วยกันมาก็จริงแต่เรื่องนี้ฉันไม่ให้ อยู่ให้ห่างจากพี่เชนไว้อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ ฉันยังไม่ได้เข้าใกล้เขาซะหน่อยทำไมต้องห่วงอะไรขนาดนั้น ปัญหาหนักอกของชะนีแบ่งชนชั้นมัวแต่ห่วงพี่ไม่มองหาแฟนสักคนบ้างเหรออีดอก ไม่มีอ่ะไม่มีใครกล้ามาจีบ ไอรินดูดกาแฟเย็นก้นแก้วดังซูดอิงอิงก็ซูดดังพอกันแถมเรอออกมาดังเอิร์กอีกต่างหาก ซาซ่ากลอกตาเป็นวงกลมลายของซาซ่าเด้งซาซ่ากดอ่านแล้วส่งให้อิงอิงดู งานเข้าเธอแล้วล่ะคุณหนูอิงอิงเจ้าขา อะไรอ่ะ นี่ไงคุณเชนเลือกคุณนับดาวเป็นคู่ควงในงานเลี้ยงประชุมผู้ถือหุ้นสั่งให้ฉันเตรียมช่อดอกไม้กับนาฬิกาข้อมือเป็นของขวัญด้วยล่ะ อิงอิงทุบโต๊ะสะเทือนคนในร้านสะดุ้งเฮือก อีนับดาวกูจะจองเวรมึงขอให้ฟ้าผ่าหอยมึงจนมอดไหม จู่ๆก็มีเสียงฟ้าผ่าดังโครมสมพรปากข้าวของในร้านกระเด็นกระดอนตามด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คน ไอรินตกใจเป็นลมนำไปก่อนคนแรก เชียหอยกูแทบหล่นอีดอกศักดิ์สิทธิ์สัสๆอภินิหารคุณหนูอิงอิงโคตรเฮียน อีห่าเฮียนเฮียอะไรร้านมึงพังหมดแล้วไปดูสิอีดอก อิงอิงกับซาซ่าวิ่งไปดูความเสียหายร้านกาแฟเปิดใหม่แสนสวยพังยับไปครึ่งแถบอิงอิงกรีดร้องเงินกูแต่ซาซ่าอุทานว่าผัวกู ผัวกูอะไรของมึงอีซาซ่า หล่อเฮี้ยๆค่ะมึงขนแขนกูลุกเลยขาวตี๋หน้าเข้มสเปคกูเลยคุณหนูอิงอิงมึงดูมึงดูมึงดู อิงอิงเพ่งดูตามที่ซาซ่าชี้เห็นชายร่างกำยำแต่งกายรัดกุมมีดาบเป็นอาวุธดูราวกับนักรบโบราณเขายังมีสติอยู่เพราะตกลงมาบนเบาะโซฟาของร้านแต่แรงปะทะทำให้ร่างจมยุบเข้าไปในโครงโซฟาแข้งขาชี้ฟ้า ว้ายตายบันทายโคตรฟิต อีห่ากูสั่งโซฟาตัวนี้มาจากอิตาลีเกือบแสนร้านกูหลังคาทะลุแล้วกระโดดลงมาจากตึกพ่อกูหรือไงเนี่ยทำไมมึงไม่ไปโดดตึกตายที่อื่นไอ้ไฟ โอ้ยอีหอยดำหอยก็ดำใจก็ดำคนเจ็บจะตายอยู่แล้วยังจะห่วงโซฟาโทรเรียกกู้ภัยเร็วเดี๋ยวเขาตายเฮ้ยซาซ่าตกใจเพราะเว่ยจงเสียนกระโจนขึ้นจากโซฟาพร้อมรัวคำพูดเป็นภาษาจีนสำเนียงแปลกประหลาดน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธสับสนและมองไปรอบตัวอย่างแตกตื่น เขามองไปที่นอกกระจกร้านซึ่งมีรถราวิ่งขวักไขว่ มองผู้คนที่แต่งกายประหลาดแถมผู้หญิงปากแดงๆที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็ เขาจ้องขาอ่อนแกเขม็งเลยค่ะมึงอีคุณหนู ก็กระโปรงสั้นเหนือเข่าธรรมดาแม่งมองกูอย่างกับกูแก้ผ้าเลยอะมึงกูกลัวกูว่ากูสูงตั้ง170แล้วนะไอ้เชี่ยนี่2 เมตรได้มั้งคนหรือเปรตวะ มึงมันพูดภาษาอะไรวะ เว่ยจงเสียนถลึงตาเชิงคาดคั้นเอาคำตอบแต่ไม่มีใครฟังเขาพูดรัวๆรู้เรื่อง รูปร่างของเขาสูงใหญ่ค้ำศีรษะ ระดับสายตาของอิงอิงอยู่ตรงกับไหล่บึกบึนเท่านั้นเอง อิงอิงหดตัวอย่างหวาดผวาแต่พอถูกคุกคามมากเข้าเธอจึงถอดเกือกส้นสูง3 นิ้วฟาดกระบาลเข้าให้ ร่างสูงใหญ่ส่วนเซเล็กน้อยมือข้างหนึ่งกดข้างศีรษะตรงที่ถูกเกือกฟาดแววตาของเขาขึงโกรธยิ่งขึ้น อิงอิงจ้องตอบไม่ลดละเหมือนไก่ชนพร้อมขึ้นตี มาสิมึงแน่จริงมึงก็เข้ามาชัดช่าทำร้ายกูพังแล้วยังจะทำอวดดีกูจะตบแม่งให้ร้องไห้หาแม่เลยมึง โอ้ยกูอยากจะร้องไห้แบบนี้เมื่อไหร่จะคุยกันรู้เรื่องมึงอย่าเพิ่งตีเขาสิวะอีคุณหนู ซาซ่าพูดไม่ทันจบคำอิงอิงก็เปิดฉากวาดขาเตะใส่ก่อนแต่อีกฝ่ายนอกจากจะไม่หลบแล้วยังจับข้อเท้าของอิงอิงได้อย่างง่ายดาย เว่ยจงเสียนจับอิงอิงห้อยหัวเหมือนห้อยไก่ด้วยมือข้างเดียว เขาไม่ต้องการทำร้ายผู้หญิงจึงจะโยนอิงอิงไปที่เบาะ แต่อะไรบางอย่างเตะตาจนเขาต้องเพ่งดูหว่างขาขาวๆให้ชัดๆมองอะไรวะไอ้เหี้ยอย่าจับนะมึงกูจะฟ้องพี่กูไอ้ เว่ยจงเสียนเอื้อมมือไปคลำเป้ากางเกงในอย่างนึกสงสัย จับจับแล้วเจอไข่สองใบเว่ยจงเสียนก็ทำหน้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะเห็นชัดๆว่าอิงอิงตัวเล็กๆบอบบางแถมมีหนมนมเสียงก็แบ๊วๆแล้วทำไมถึงมีไข่ อิงอิงโดนจับห้อยหัวแถมโดนถลกกางเกงในอิงอิงร้องลั่นส่วนซาซ่าขำจนน้ำตาไหลนองไปแล้ว ไอ้ควายใส่ถ่านมึงจะสงสัยอะไรนักหนากูยังไม่ได้ฉอกกระโปกชัดยัง อิงอิงดิ้นจนสามารถเอาสองขาเกี่ยวคอล่ำสันของอีกฝ่ายได้สำเร็จ ลูกป๋องแปงแนบเข้าหน้าแบบเต็มๆเว่ยจงเสียนช็อกหงายหลังล้มตึงหัวกระแทกขอบโต๊ะแน่นิ่งไป อิงอิงเองก็ล้มกลิ้งอยู่ข้างๆกัน พอตั้งหลักได้ก็รีบดึงกางเกงในขึ้นแล้วถีบใส่ไม่ยั้ง ไอ้บ้าไอ้ชิบหาย ตัวใหญ่ซะเปล่าแพ้กระโปกซะงั้นน่าร้องอ่ะ อีห่าซาซ่าแทนที่มึงจะช่วยกูมึงดูมันลวนลามกูอยู่ได้แม่งไอ้นี่จิตเสื่อมชิบหาย หน้าตาดีซะเปล่าเสือกขี้หื่นหักคะแนนไปเลยค่ะมึง สงสารเขาเหอะมึงวันนี้มึงลืมแท็บหรือว่าไอ้เหี้ย <laughs> แล้วเอาไงต่ออ่ะ เอานางรินกับไอ้นี่ไปส่งโรงพยาบาลตามตำรวจไปด้วยกูจะเรียกค่าเสียหายให้ยับ จบตอนแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ